วันนี้ผมอยากจะเริ่มต้นนะครับโดยการกล่าว ถึงใน 2 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 15 ด้วยกันนะครับ อัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับจงอุตส่าห์สำแดงตนว่าได้ทรงพิสูจน์แล้วเป็นคนงานที่ไม่ต้องอาย ใช้พระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง อาจจะมีคำถามนะครับว่าข้อนี้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเรานะครับ อัครทูตเปาโลได้เขียนไปหาทิโมธีและแน่นอนนะครับจดหมายฉบับนี้มาถึงพวกเราซึ่งเป็นผู้เชื่อด้วยเหมือนกันนะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราทำและในข้อนี้บอกว่าเป็นคนงานที่ไม่ต้องอาย วันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของการทำงานนะครับงานทุกอย่างที่เราทำพระคัมภีร์บอกอยู่แล้วว่าให้เราทำดุจทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่หลักการของการทำงานอยู่ตรงนี้ครับพระคัมภีร์เริ่มต้นด้วยคำว่าจงอุตสาหะ นะครับ คำว่าอุตสาหะนั้นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายถึงเราจะต้องมีความขมักเขม้น มีความกระตือรือร้น มีความขยันขันแข็งนั่นจะเป็นคุณลักษณะ ที่จะทำให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าได้นะครับ ผมเอง ได้ทำงานรับใช้พระเจ้ามาหลายต่อหลายปีแต่ผมไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะฮะ เพราะว่าวันใดก็ตามที่เราหยุดเท่ากับเราได้ถอยหลัง นะครับ ผมได้มีโอกาสตั้งแต่เป็นนักเรียนต่อมาได้เป็นครูนะครับและต่อมาก็ได้ก่อตั้งคริสตจักรนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ขาดไปจากชีวิตผมเลยก็คือการตัดสินใจ ที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเราอาจจะเคยมีประสบการณ์นะครับอ่านหนังสือมากมายเพื่อเข้าห้องสอบ พอออกจากห้องสอบเสร็จเราลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ท่องมา ดังนั้นสิ่งที่เราเรียนเราอาจจะลืมได้อย่างรวดเร็ว นี่คือสาเหตุที่พระคัมภีร์สอนเรานะครับจงอุตส่าห์สำแดงตนเอง ดังนั้นการเรียนจึงต้องเป็นเรียนต่อเนื่องผมเชื่อว่าหลายท่านจบปริญญาตรี วันนี้ให้ท่านกลับไปทำข้อสอบเดิมก็คงจะทำไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้นการกลับไปอ่านกลับไปทบทวนแล้วศึกษาสิ่งใหม่ๆมันจะช่วยทำให้เราเตรียมพร้อมสำหรับงานในภายภาคหน้าได้นะครับแล้วพระคัมภีร์บอกเอาไว้เลยว่าเป็น คนที่พิสูจน์แล้วเป็นคนงานไม่ต้องอาย และถึงเวลานั้นเราจะไม่ต้องพบกับความอับอายนะครับเพราะว่า พระเจ้าได้จัดเตรียม คุณลักษณะที่ดีให้กับเราภายในเรามีความช่วยเหลือที่จะทำให้เราสามารถ ก้าวไปข้างหน้าได้สามารถทำงานอย่างเกิดผลได้นะครับจริงๆพระเยซูก็ได้ตรัสไว้ว่าเราแต่งตั้งเจ้าทั้งหลายให้ไปเกิดผล ดังนั้นสำหรับพระองค์แล้วพระองค์ต้องการให้เราเกิดผล จำตอนที่พระองค์ได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของการที่ เจ้านายมอบตะลัน ให้กับคนรับใช้3คนได้ไหมครับ คนที่ได้รับการชื่นชมนะครับก็คือคนที่ไปทำให้เกิดผลนั่นคือเกิดการทวีคูณนั่นเองดังนั้นพระเจ้าต้องการให้ชีวิตของเราเกิดผลสิ่งใดที่เราจับต้องทวีคูณขึ้นหากเราอ่านดูในพันธสัญญาเดิมเราจะเห็นมากมายเลยนะครับที่พระคัมภีร์บอกเอาไว้ว่าเราจะทำให้เจ้าเป็นหัวไม่ใช่หางอยู่เบื้องบนไม่ได้อยู่เบื้องล่าง กิจการงานที่มือเจ้าจับต้องจะทวีคูณจะจำเริญขึ้นดังนั้นสำหรับพระเจ้าแล้วพระองค์ต้องการให้เราประสบความสำเร็จ อย่างในพระคัมภีร์บอกไว้นะฮะว่าอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้าทั้งหลายแต่เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระมัดระวังที่กระทำตามที่เขียนไว้นั้นทุกประการ ทำไปทำไมครับในข้อเดียวกันบอกว่าแล้วเจ้าจะมีความจำเริญและสำเร็จผลเป็นอย่างดี พระเจ้าต้องการให้เราเจริญรุ่งเรืองขึ้นพระองค์ต้องการให้เราสำเร็จผลเป็นอย่างดีนั่นคือประสบความสำเร็จนั่นเอง ถ้าพระองค์ไม่ต้องการให้เราเจริญขึ้นพระองค์ไม่ต้องการให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของพระองค์พระองค์จะไม่บอกวิธี แต่พระองค์ได้บอกวิธีเอาไว้ นั่นเป็นเพราะอะไรครับเพราะพระองค์แต่งตั้งเราไปให้เกิดผลเฉพาะคนงานที่เกิดผลได้รับคำชื่นชมและเราที่เป็นคริสเตียนเรารู้ว่าวันหนึ่งจะมาถึงเป็นวันที่เราต้องการได้ยิน คำที่พระองค์จะตรัสกับเรา นั่นก็คือเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อ ที่ดีและสัตย์ซื่อหมายความว่าอย่างไรครับพระองค์สั่งให้ทำอะไร เราทำตามนั้น พี่น้องครับอันดับแรกพระเจ้าได้สั่งให้เราไปเกิดผล นะครับดังนั้นการที่เราทำงาน เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ว่าจะทำอย่างไรถึงจะเกิดผลได้และเมื่อเราเข้าสู่พันธสัญญาใหม่เราได้อ่านไปแล้วนะครับเราต้องมีความอุตสาหะเพราะความอุตสาหะจะทำให้เราเป็นคนงานที่ไม่ต้องอาย นะครับนั่นหมายถึงว่าอะไรเราพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ผมเองต้องพัฒนาตัวเองอยู่ทุกๆวัน มีหนังสือที่ผมต้องอ่าน มีคำเทศนาที่ผมต้องฟัง มีสิ่งที่ผมต้องศึกษาอีกมากมาย ยุคสมัยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเทคโนโลยีผ่านไปเรื่อยๆนะครับผมเองต้องเรียนรู้รอบด้านไม่ใช่เพียงแต่พระวจนะเท่านั้นผมต้องเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีในการถ่ายทอด ผมต้องเรียนรู้อีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับจริงๆผมเริ่มต้นมาจากเมื่อหลายปีที่แล้วเปิดคอมรู้เพียงแค่ปุ่มกดเท่านั้นเองจากนั้นต้องให้ภรรยาทำส่วนที่เหลือให้ทั้งหมดนะครับเวลาจะพิมพ์ผมจะพิมพ์ด้วยนิ้วนะครับชี้ทั้งสองข้างแค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้าเกิดผมไม่พัฒนาตัวเองวันนี้ผมจะไม่สามารถที่จะ ตามทันงานที่จะต้องทำในวันนี้ได้ แต่เนื่องจากเราตัดสินใจว่าเราจะต้องพัฒนาตัว วันนี้ผมสามารถหลับตาแล้วก็พิมพ์ได้นะครับ ใช้นิ้วได้ครบถ้วนยกเว้นนิ้วโป้งนะฮะ สบายๆ ดังนั้น เรื่องการทำงานเราต้องเตรียมให้พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ เพราะวันพรุ่งนี้มันจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ความรู้ในวันนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ การมีความอุตสาหะนั้นจะทำให้เรา เป็นคนงานที่ไม่ต้องอาย และพระเจ้าจะมีบำเหน็จให้กับเรานะครับ อัครทูตเปาโลเอง ท่านมีความอุตสาหะอย่างมาก และการที่ท่านจะส่งใครสักคนหนึ่งไปเป็นตัวแทนของท่าน ทายดูสิครับ ท่านดูคนที่มีลักษณะแบบไหน ผมอยากจะยกตัวอย่างใน 2 โครินธ์บทที่ 8 ข้อ 22 นะครับ ท่านได้บอกว่าเราได้ส่งพี่น้องอีกคนหนึ่งไปกับเขาทั้งสอง ด้วยเขาเป็นคนที่เราได้ทดสอบแล้วว่ามีความกระตือรือร้น ในหลายสิ่ง และเดี๋ยวนี้เขามีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น เพราะเขามีความไว้ใจในท่านมาก ท่านมองหาคนที่มีความกระตือรือร้น และนั่นก็คือส่วนหนึ่งของความอุตสาหะนั่นเอง ถ้าคุณไม่มีความกระตือรือร้น คุณก็ไม่มีความอุตสาหะ ดังนั้นถ้าเราจะทำอะไรก็ตาม เราต้องทำดุจทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า และเมื่อผมรู้ว่าอะไรก็ตามที่ผมทำเนี่ย ผมทำถวายพระองค์ ผมก็จะทำด้วยความกระตือรือร้น ผมจะทำด้วยความอุตสาหะ เพราะผมรู้ว่าผมต้องการเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ และผมรู้ว่าผมเป็นคนงานร่วมกันกับพระองค์ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะร่วมงานกับพระเจ้า เราต้องทำอย่างดีที่สุด นอกเหนือจากการที่ผมสอนพระวจนะของพระเจ้านะครับ อีกส่วนหนึ่งคือผมเล่นดนตรีด้วย ถ้าหากมี นักดนตรีที่มีฝีมือนะครับ เข้ามาร่วมด้วยในวง เดี๋ยวนี้เขาจะมี featuring ใช่ไหมครับ ผมจะต้องทำเป็นพิเศษนะครับ เพื่อให้เราไม่ ทำให้บรรยากาศเสีย เพราะเราร่วมงานกับคนที่มีฝีมือมากกว่าเรา ผมจะต้องฝึกฝนอุตสาหะมากขึ้น กระตือรือร้นมากขึ้น นะครับ มากกว่าการที่ผมซ้อมกับวงของผมเอง นะครับ คราวนี้เรารู้ว่าเราไม่ได้แค่ทำงานเพื่อพระเจ้าเท่านั้น แต่เราทำงานร่วมกันกับพระองค์ ดังนั้นเรายิ่งต้องกระตือรือร้น เพราะเราทำงานกับผู้ที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ที่มีความสามารถที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่าง และพระองค์มีแผนงานที่ใหญ่ ดังนั้นพระองค์ต้องการคนที่มีความกระตือรือร้น มีความอุตสาหะ นะครับ และที่สำคัญคือ พระเจ้าเตรียมอนาคตที่ดีให้กับคุณ ถ้าคุณมีความอุตสาหะ พระสัญญาจะเป็นจริงในชีวิตของคุณ พระคัมภีร์นะครับมีส่วนของเราและมีส่วนของพระเจ้า หลายคนต้องการให้พระเจ้าทำงาน แต่เราไม่ทำอะไรเลย นะครับ ทุกพระสัญญามีเงื่อนไข อย่างง่ายๆนะครับความรอดพระเจ้าให้กับมนุษย์ทุกคนบนโลกอยู่แล้ว นั่นหมายถึงไม่ว่า คุณจะเป็นใครก็ตาม ถ้าคุณรับองค์พระเยซูคริสต์คุณเชื่อว่าพระองค์เป็นขึ้นจากความตายไถ่บาปคุณได้ นะครับของประทานจากพระเจ้าชีวิตนิรันดร์นี้ก็เป็นของคุณได้อย่างง่ายดาย เอเมนไหมฮะแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดคุณตัดสินใจว่าฉันได้ยินข่าวประเสริฐแล้วฉันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นฉันไม่อยากรับ พระเจ้าจะบังคับคุณให้รอดได้ไหมฮะพระเจ้าจะไม่บังคับฝืนใจใครเลยถูกไหมครับดังนั้นมันมีส่วนของเราส่วนของพระเจ้าคือให้แล้วส่วนของเราคือใช้ความเชื่อรับเข้ามาขนาดความรอดยังต้องมีส่วนของเรา ดังนั้นทุกอย่างในชีวิตมันไม่ใช่แบบแล้วแต่น้ำพระทัย ถ้าเราคิดว่าแล้วแต่น้ำพระทัยฉันไม่ต้องตะเกียกตะกายฉันไม่ต้องอุตสาหะฉันไม่ต้องกระตือรือร้นพระเจ้าลิขิตไว้หมดแล้ว ถ้าเราคิดแบบนี้นะครับเราจะพลาด เพราะมันมีพระพรมากมายที่มาจากการร่วมงานกับพระองค์มันมีพระพรมากมายที่มาจากการที่เรากระทำตามหลักการของพระองค์อย่างที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับในโยชูวาบทที่1นั่นก็คืออย่าให้หนังสือธรรมบัญญัติห่างเหินไปจากปากของท่าน แต่จงตรึกตรองตามนั้นหรือกล่าวตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่ออะไรครับเพื่อเจ้าจะได้ลงมือกระทำตามที่เขียนไว้นั้นทุกประการ เกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณลงมือกระทำตามคำสั่ง แล้วเจ้าจะ สำเร็จผลเป็นอย่างดีเจ้าจะเจริญรุ่งเรือง เอเมนไหมฮะ ดังนั้นก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จและเจริญขึ้นมาได้ เราต้องลงมือกระทำตามพระวจนะของพระองค์ ดังนั้นเมื่อพระวจนะบอกให้เรามีความขมักเขม้น ให้เรามีความอุตสาหะให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นมา เมื่อเราทำตามนั้นเราจะได้ตามพระสัญญา เลิกรอพระเจ้าลิขิต พระองค์ให้แล้วเหมือนกับชีวิตนิรันดร์ ถ้าใครสักคนหนึ่งจะรอแล้วแต่น้ำพระทัยของพระเจ้าจะให้ฉันรอดเมื่อไหร่ <laughs> ฉันจะไม่อธิษฐานรับพระเยซูใดๆทั้งสิ้นถ้าพระองค์จะให้ฉันรอดพระองค์จะทำให้ฉันรอดเองถ้าเราคิดแบบนี้เราจะไม่รอด ถูกไหมครับมันมีส่วนที่เราต้องทำด้วย ดังนั้นถ้าเราทำตามคำสั่งของพระองค์ โดยเฉพาะใน เรื่องของคุณลักษณะในการทำงานพระเจ้าจะให้ความสำเร็จกับคุณผมอยากจะใช้เวลาตรงนี้อ่านสุภาษิต เกี่ยวกับพระสัญญา เรื่องความสำเร็จที่พระเจ้าจะมอบให้ ถ้าเราทำตามที่พระองค์สั่งนะครับ ผมอยากจะเริ่มต้นที่สุภาษิตบทที่10ก่อนนะครับเราจะเรียงต่อไปเรื่อยๆนะครับ สุภาษิตบทที่10ข้อที่4มือที่หย่อนเป็นเหตุให้เกิดความยากจน หลายคนบอกพระเจ้าทำให้ยากจนแต่พระคัมภีร์บอกว่ามือที่หย่อน หลายครั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวเราเองแต่เราโยนความผิดไปให้กับพระเจ้า พระเจ้าทำให้ฉันไม่พอใช้ พระเจ้าทำให้ฉัน มีไม่พอถึงปลายเดือน แต่พระคัมภีร์บอกกับเราว่าไงฮะมือที่หย่อน มือที่หย่อนคือมือที่ไม่มีแรงนั่นหมายถึงเมื่อเราทำอะไรก็ตามเราไม่ทำเต็มกำลังของเราพระคัมภีร์สอนให้เรานะครับทำเต็มกำลังความเชื่อ นั้นคุณลักษณะที่ดีของคริสเตียนคือเราทำเต็มกำลังความเชื่อทำดุจทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าและแน่นอนเราจะพ้นจากความยากจนพี่น้องครับ ต่อให้ไม่ได้มีเรื่องของการอัศจรรย์อะไรทางการเงินนะฮะ ถ้าคุณเป็นคนขยัน แน่นอน คุณมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นอยู่แล้ว ดังนั้น รายได้คุณก็ต้องมีเพิ่มขึ้นได้อยู่แล้ว คนที่ไม่รู้จักพระเจ้ามากมายในโลกนี้เขาใช้หลักการนี้และเขาก็พ้นจากความยากจนได้ และทำไมเราที่เป็นคริสเตียนเราจะไม่เชื่อพระวจนะของพระองค์ เราควรที่จะเชื่อถูกไหมครับ เราไปดูท่อนที่เหลือนะครับแต่มือที่ขยันขันแข็งกระทำให้มั่งคั่ง ผมไม่ได้พูดเองนะครับ พระคัมภีร์ของคุณก็ควรจะเขียนแบบนี้ถูกไหมฮะ พระเจ้าเป็นผู้ที่ตรัส และหลักการนี้ไม่ใช่เป็นหลักการเฉพาะคนที่อยู่ในพันธสัญญาเดิม บางคนบอกอันนี้สำหรับคนยิว ไม่ นี่คือหลักการของมวลมนุษย์เลยถ้าคุณขยันคุณจะต้องมีเพิ่มมากขึ้นถูกไหมครับคุณไปคุยกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าก็ได้ถ้าคุณขยัน คุณก็ควรจะได้รับอะไรดีๆมากขึ้นในชีวิตอยู่แล้ว <coughs> ดังนั้นสำหรับคริสเตียนเองนะครับวันนี้เราอยู่ในพันธสัญญาใหม่พระคัมภีร์บอกว่าเรามีพันธสัญญาใหม่ที่ดีกว่าประเสริฐกว่า นั่นหมายความว่ายังไงครับพระคัมภีร์บอกชัดว่ามีข้อสัญญาที่ประเสริฐกว่า ประเสริฐกว่าคืออะไรครับ อะไรดีๆของเดิมมีเรามีด้วยแต่เรามีดีกว่านั้น การที่ผมจะบอกว่าผมได้รถคันใหม่ที่ดีกว่าคันเดิม นั่นหมายความว่ายังไงฮะ มันต้องเป็นรถ ที่ทำในสิ่งที่รถคันเดิมทำได้แต่ทำได้ดีกว่า ดังนั้นคุณได้รับพระสัญญาที่ดีกว่าในสุภาษิตนี้ด้วยซ้ำไป นะครับมือที่ขยันขันแข็งกระทำให้มั่งคั่ง เอเมนไหมครับ พระเจ้าต้องการให้คุณมีคำว่ามั่งคั่งนี้ไม่ได้หมายถึงคุณจะเป็นมหาเศรษฐีพันล้านนะครับ มั่งคั่งก็คือคุณมีเกินพอที่จะให้คนอื่นได้นี่คือหลักการของคริสเตียนนะครับ ความสุขไม่ได้มาจากการสะสมทรัพย์ให้ได้มากที่สุด ความสุขมาจากการสามารถให้ได้นะครับพระเยซูตรัสว่ายังไงครับการให้เป็นเหตุให้เกิดความสุขยิ่งกว่าการรับถ้าเราเชื่อในเรื่องความยากจนเราก็ลาออกจากที่ทำงานไปนอนอยู่ที่บ้านเราพบความยากจนแน่ถ้าเราเชื่อแบบนั้นเราก็ควรจะทำแบบนั้นถูกไหมฮะแต่สาเหตุที่เราเอาเวลาเกือบ30วันต่อเดือนมาให้คนอื่นเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ว่าความมั่งคั่งไม่ใช่เป็นของที่เลวร้ายพระเจ้าทรงสร้างสิ่งสารพัดขึ้นมาบนโลกใบนี้ดังนั้นของที่พระองค์สร้างไม่ใช่ของเลวร้ายเอเมนไหมฮะแล้วพระองค์ได้เตรียมเอาไว้ให้กับลูกของพระองค์เพราะพระองค์ต้องการให้เราเป็นคนที่ใจกว้างพระองค์ต้องการให้เรามี เพียงพอสำหรับตัวเสมอนี่คือสิ่งที่อัครทูตเปาโลบอกนะฮะมีเพียงพอสำหรับตัวเสมอและมีเกินพอที่จะกระทำงานที่ดีทุกอย่างได้ และนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าดังนั้นความมั่งคั่งไม่ใช่จำนวน เงินพันล้านที่อยู่ในบัญชีที่คุณไม่สามารถที่จะช่วยเหลือใครได้แต่มันอาจจะเป็นการที่มีเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งที่จะทำให้คุณอยู่ได้ถึงปลายเดือน แล้วยังมีเกินพอเมื่อคุณเห็นคนอื่นเดือดร้อนคุณสามารถหยิบยื่นให้ได้โดยไม่เสียเวลาคิดเลย นั่นแหละครับคือความมั่งคั่งที่แท้จริงดังนั้นความมั่งคั่งสำหรับบางคนอาจจะเป็นเงินเดือนเดือนละ 15,000 ก็ได้ บางคนอาจจะเป็นเงินเดือนละ 25,000 ก็ได้นะครับ นั่นก็คือมันทำให้คุณสามารถอยู่เกินปลายเดือนมีเกินพอที่จะให้คนอื่นได้ และนี่แหละคือความมั่งคั่งแล้วมันมาจากไหน มาจากการทำตามคำสั่งของพระองค์มือที่ขยันขันแข็ง นะครับ ในเมื่อเรามาทำงานอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ ทำไมเราไม่ทำให้มากขึ้น ทำไมเราไม่ทำดุจทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ทำไมเราไม่ถือว่าเรากำลังทำตามหลักการและนี่คือการถวายเกียรติแด่พระองค์การถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่การยกมือขึ้นแล้วบอกรักพระองค์นะฮะ การถวายเกียรติแด่พระเจ้านั้นคือการทำตามคำสั่ง พระเยซูตรัสว่าเจ้าเรียกเราว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วทำไมไม่ทำตามคำของเรา และพระองค์บอกว่าถ้าเจ้ารักเราเจ้าจะประพฤติตามคำของเรา ดังนั้นใครก็สามารถบอกรักพระองค์ได้ แต่ความรักที่มีน้ำหนักคือความรักที่กระทำตามถ้อยคำของพระองค์เอเมนไหมฮะ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้พระเยซูยกตัวอย่างอยู่แล้ว คนที่ได้รับตะลันและเอาไปทำจนกำไรกลับมา2 เท่า คือคนที่ได้รับคำชมเชย ดังนั้นพระองค์สอนเรื่องความขยันขันแข็งอยู่แล้วแล้วเราเห็นเรื่องความขยันขันแข็งอยู่ในชีวิตของพระองค์ด้วยนะฮะพระองค์ตื่นแต่เช้ามืดพระองค์ใช้เวลากับพระบิดาเจ้าและเมื่อพระองค์ทำงานพระองค์ทำอย่างเต็มที่แม้กระทั่งในวันที่พระองค์ได้รับข่าวว่าญาติของพระองค์ก็คือยอห์นผู้ให้บัพติศมา ถูกตัดศีรษะ ถ้าเป็นพวกเราเราอาจจะ ต้อง หยุดงานหยุดอะไรไปร้องห่มร้องไห้อยู่อีกนานนะฮะ คนที่ร่วมงานกับเราคนที่เรารักเขา ต้องมาเจอ เหตุการณ์แบบนี้ ในวันนั้นเนี่ยพระคัมภีร์บอกคนตามพระองค์ พระองค์ก็เลยต้องใช้เวลากับเขา แล้วรักษาพวกเขา พระองค์ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อย พระองค์รู้ว่าเมื่อมีคนต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์พระองค์พร้อมเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ในวันนั้นจะเป็นอย่างไร และวันนี้พระคริสต์อยู่ในชีวิตของเราพระองค์ต้องการให้เรา คิดอย่างที่พระองค์คิดพระคัมภีร์บอกว่าจงมี จิตใจอย่างที่มีในองค์พระเยซูคริสต์ เอเมนไหมฮะงั้นถ้าเจ้านายของเราขยัน แล้วเราล่ะครับ เราเป็นอวัยวะในพระกายของพระองค์เราควรจะเป็นแบบพระองค์หรือเปล่า เอเมนไหมฮะ ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณอยากจะเอาตามอย่างควรจะเป็นองค์พระเยซูคริสต์ นะครับ ต่อมานะครับในสุภาษิตบทที่12ข้อ24นะครับ มือของคนที่ขยันขันแข็งจะครอบครอง ฝ่ายคนเกียจคร้านจะถูกบังคับให้ทำงานโยธา ตรงนี้บอกกับเราว่ายังไงครับ พระเจ้าสามารถช่วยคุณได้ ให้ก้าวสูงขึ้นเอเมนไหมฮะคุณอาจจะลำบากเหน็ดเหนื่อยในวันนี้แต่พระเยซูบอกแล้วตามพระองค์ไปชีวิตเราก็จะเบา ภาระของเราก็จะง่ายขึ้น เอเมนไหมฮะ ดังนั้นถ้าเรามีความขยันขันแข็งพระเจ้าจะช่วยเราให้ก้าวสูงขึ้นจำเรื่องของโยเซฟได้ไหมฮะ เขาตกไปเป็นทาส แต่พระเจ้าสถิตอยู่กับเขา เขาทำงานดุจทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าในที่สุดด้วยระยะเวลาอันสั้นเขาได้รับการเลื่อนขั้นต่อมาไปติดคุก เขายังใช้หลักการเดิมเป็นคนที่ขยันขันแข็ง และในที่สุดเขาก็ได้รับการเลื่อนขั้นขึ้นนะครับ ต่อมานะครับในสุภาษิตบทที่ 13 ข้อที่ 4 นะครับ วิญญาณของคนเกียจคร้านยังอยากอยู่ แต่ไม่ได้อะไรเลยแต่วิญญาณของคนขยันจะอ้วนพลี นั่นหมายความว่ายังไงครับ คนที่ขี้เกียจสิ่งที่เขาอยากได้เขาจะไม่ได้ นะครับ แต่คนที่มีความขยัน ในที่สุดอะไรที่เป็นใจปรารถนาของเขาเขาจะได้รับเข้ามา เอเมนไหมนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้คุณมีสิ่งที่ดีพระคัมภีร์บอกกับเราในพันธสัญญาใหม่ว่าอย่างไรอย่าวางใจในทรัพย์แต่จงวางใจในพระเจ้าผู้ประทานความสะดวกสบายแก่เราพระคัมภีร์ของคุณเขียนแบบนั้นไหมฮะ พระคัมภีร์ของผมเขียนแบบนั้น จงวางใจในพระเจ้าผู้ทรงประทานความสะดวกสบายแก่เรา ดังนั้นพระเจ้าต้องการให้เราได้ตามใจปรารถนาพระเยซูสอนว่าไงครับจงขอในสิ่งที่ท่านปรารถนาแล้วท่านจะได้ เอเมนไหมฮะถ้าถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านนะครับถ้าท่านเข้าสนิทอยู่ในเราถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนา ท่านจะได้สิ่งนั้นพระเจ้าต้องการให้ความปรารถนาใน หัวใจของเราสำเร็จลงและจากข้อนี้นะครับบอกกับเราว่าวิญญาณของคนขยันจะอ้วนพี นั่นหมายความว่ายังไงครับเราจะมีเกินพอท่านเอง ต่อไปนะครับในสุภาษิตบทที่21ข้อที่5แผนงานของคนขยันขันแข็งนำไปสู่ความอุดมแน่นอนแต่ทุกคนที่เร่งร้อนก็มาสู่ความขัดสนเท่านั้น คุณจะเห็น2อย่างนะฮะแผนงานกับความเร่งร้อน ความเร่งร้อนคือการไม่วางแผนอะไรทั้งสิ้น เขาเรียกว่าเป็นงานเผา อะไรเกิดขึ้นคือไม่มีการเตรียมพร้อมเลยและผลของการเร่งร้อนแบบนี้จะนำไปสู่ความขัดสน และนี่คือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะฮะ พระองค์พูดถึงแผนงาน ดังนั้นก่อนที่คุณจะเริ่มต้นทำงานในแต่ละวัน นี่คือสิ่งที่ผมทำนะฮะ ผมจะหากระดาษกับปากกามา ผมจะเขียนล่วงหน้าว่าวันนี้มีอะไรที่ผมจะทำบ้าง และผมก็จะพยายามทำให้ได้ รู้ไหมครับ ทุกครั้งที่เราติ๊กถูกว่าเราทำเสร็จแล้ว มันคือกำลังใจให้กับเรา ดีกว่าที่เราจะปล่อยทั้งวันแล้วเราไม่รู้เลยว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้าง พี่น้องครับ เวลาเราจะเดินทางไปต่างจังหวัด ถ้าเรารู้ที่หมายของเรา เราก็ไปถึงที่ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราไม่รู้เลยเราขับไปเรื่อยๆ เราไปถึงไหน เราก็ไม่รู้ เราไม่ มันไม่ได้ให้ความสุขอะไรกับเรา ดังนั้นการที่เรารู้ นะฮะว่าวันนี้เราจะทำอะไร และเราได้ทำ มันจะเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ และพระคัมภีร์บอกกับเราว่ามันจะนำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ พระเจ้าต้องการให้คุณมีเพียงพอเกินพอ เอเมนไหมฮะ ทำไมผมถึงได้แบ่งปันแบบนี้ เพราะพระเจ้ามีแผนงานที่ดีให้กับคุณ แต่เราต้องทำในส่วนของเราด้วย เพราะถ้าเราไม่ทำส่วนของเรา เราก็จะพลาดส่วนที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเรา เอเมนไหมฮะ ผมเคยขาดแคลนมาก่อน แต่ผมทำการเปลี่ยนแปลงตัวเอง พระคัมภีร์ว่าอย่างไร เราเปลี่ยนนิสัยของเราใหม่ และในที่สุดเราได้พบเลยว่า เฮ้ย มีจริงนะสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้ นี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คนโบราณเขียน แต่นี่คือการดลใจของพระเจ้านะครับ สุดท้ายนะครับ ผมอยากอ่านในสุภาษิตบทที่ 27 ข้อ 23 ถึง 27 นะครับ เพื่อให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ จงรู้ความทุกข์สุขของฝูงแกะของเจ้าให้ดี และจงเอาใจใส่ฝูงโคของเจ้า ตรงนี้กำลังพูดถึงคนที่ดูแลสัตว์เหล่านี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเรารู้ว่าสัตว์ที่เราดูแลมันมีความเป็นอยู่ที่ดีไหม นะครับ และถ้าเรามีความเอาใจใส่จะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการดูแลวัวควายอะไรแบบนั้นเท่านั้น งานที่เราทำต่างหาก ถูกไหมฮะ วันนี้เราทำงานอยู่ในเมืองเราไม่ได้อยู่ในทุ่งนานะครับ งานที่คุณทำอยู่ถ้าเกิดคุณรู้สภาพของมัน แล้วคุณก็เอาใจใส่ในงานเหล่านั้น มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ผมจะอ่านต่อนะครับ เพราะความมั่งคั่งไม่ได้ทนอยู่ได้เป็นนิจ และมงกุฎทนอยู่ได้ทุกชั่วชาติพันธุ์หรือ เมื่อเก็บหญ้าแห้งไปแล้ว และหญ้างอกใหม่ปรากฏขึ้นมา และเขาเก็บผักหญ้าต่างๆที่ภูเขากันแล้ว เมื่อนั้นลูกแกะจะให้เสื้อผ้าแก่เจ้า เห็นไหมครับ เมื่อเราดูแลสัตว์เป็นอย่างดี ดูแลทุกสุขเอาใจใส่เป็นอย่างดี ในที่สุดเราได้ผลกลับคืนมานะครับ และแพะก็จะเป็นข้านาจะมีนมแพะเป็นอาหารแก่เจ้าเพียงพอนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าพระองค์ต้องการให้คุณมีเพียงพอและเกิดผลนะครับทั้งเป็นอาหารแก่ครัวเรือนของเจ้าไม่เพียงแต่คุณจะมีเพียงพอสำหรับตัวเท่านั้น อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วคือมีเกินพอสำหรับการงานที่ดีทุกอย่างคุณจะดูแลครอบครัวคุณได้ด้วย นะครับและเป็นเครื่องยังชีพสาวใช้ของเจ้านี่หมายถึงออกไปถึงคนอื่นด้วย นะครับ และบ้านไหนที่มีคนรับใช้นั่นก็ไม่ได้เป็นบ้านที่ขัดสนถูกไหมฮะ ดังนั้นคุณจะมีเพียงพอที่จะดูแลครอบครัวคุณได้เป็นพระพรให้กับคนอื่นได้ มันมาจาก การที่เราทำตามพระวจนะของพระเจ้านั่นก็คือเราต้องมีความอุตสาหะเราต้องมีความขยันขันแข็ง นะครับเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ดังนั้นวันนี้ผมอยากจะ จบตรงนี้นะครับ ให้เราอุทิศตัวเองให้กับพระองค์ทุกๆวัน ให้เรารู้เลยว่าพระองค์มีแผนการที่ดีแล้วเราจะมีประสบการณ์กับพระสัญญาของพระองค์ได้ นั่นหมายถึงเราต้องทำมากกว่าที่เราเคยทำมา นั่นหมายความว่าไงครับเราต้องร่วมงานกับพระองค์และให้เกียรติแก่พระองค์ เพราะเมื่อเราร่วมงานกับ พระเจ้า เราก็คงไม่ทำอะไรที่แบบมือหย่อนถูกไหมฮะ เราจะเป็นมือที่ขยันขันแข็งและพระเจ้ามีพระสัญญา ที่จะทำให้คุณมีเพียงพอสำหรับตัวเสมอ มีเกินพอที่จะเป็นพระพร ออกไปได้และที่สำคัญนะครับเมื่อคุณเป็นพระพรแบบนี้ ความสุขจะมีตั้งแต่คุณก้าวมาที่ทำงานแล้วเพราะว่าความสุขคือการให้ ทุกครั้งที่ผมไปที่คริสตจักร แค่เท้าก้าวไปถึงผมมีความสุขแล้วเพราะว่าผมเตรียมตัวล่วงหน้าแล้วว่าวันนี้ผมจะมาให้วันนี้ผมจะ เป็นท่อที่พระพรของพระเจ้าจะหลั่งไหลไปถึงคนอื่นผมมีจุด มุ่งหมายในแต่ละวัน ถ้าเราเพียงแค่ทำงานเพียงเมื่อไหร่เงินเดือนออก เมื่อไหร่เงินเดือนออกถ้าเราคิดแค่แบบนี้เราจะไม่มีความสุขนะครับความสุขมันไม่ได้อยู่ที่การแค่มีเงินแต่ความสุขอยู่ที่การที่เราคือผู้ให้ นะครับถ้าทุกวันที่เรามาทำงาน เรามาด้วยท่าทีคือฉันคือผู้ให้ฉันคือผู้ร่วมงานกับพระเจ้า พระเจ้าจะอวยพรชีวิตคุณอย่างแน่นอนให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ ขอบคุณพระบิดาเจ้าให้เราอธิษฐานตามนี้นะฮะขอบคุณพระบิดาเจ้า สำหรับพระวจนะของพระองค์ ขอบพระคุณที่ประทานเกียรติให้กับลูก ได้เป็นคนงานร่วมกันกับพระองค์ ลูกขอนำหลักการของพระองค์มาใช้ เพราะเมื่อลูกรักพระองค์ ลูกจะประพฤติตามคำของพระองค์ และผู้ที่ประพฤติตามคำของพระองค์ ก็ได้สร้างเรือนของตนสร้างชีวิตของตนไว้บนศิลา คลื่นและลมไม่สามารถทำลายชีวิตของลูกได้ ลูกจะสามารถตั้งมั่นอยู่ได้ และได้ทำงานถวายเกียรติแด่พระองค์ และลูกจะได้ยินคำที่พระองค์ตรัสว่า เจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อของเรา และพระองค์ได้เตรียมบำเหน็จอีกมากมายให้กับเรา ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตที่พ้นจากความยากจน ขัดสน แต่เป็นชีวิตที่เพียงพอ และมีเกินพอที่จะเป็นพระพรแก่คนรอบข้าง เป็นพระพรต่อที่ทำงาน เป็นพระพรต่อเพื่อนร่วมงาน เป็นพระพรแก่เจ้านาย ลูกขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา ขอบคุณนะครับสำหรับช่วงเวลานี้ที่ให้ผมได้มาแบ่งปันพระวจนะนะครับ แล้วผมขอให้ทุกท่านนะครับ ได้เติบโตขึ้นตามเมล็ดที่ได้รับหว่านเข้าไปในหัวใจ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ